อยากชวนเธอไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง มามา มาปั่นเมือง มามา มาปั่นเมือง
ในช่วง Community for Life ในวันนี้นะครับ รายการ Bike Finder ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านท่านผู้หญิงเก่งท่านหนึ่งที่เป็นทั้งนักเขียน เป็นทั้งเลขาธิการมูลนิธิโลกสีเขียว เป็นนักปั่นจักรยาน และที่สำคัญนะครับ ท่านได้จัดกิจกรรมเทศกาลปั่นเมืองขึ้น ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เรามาฟังมุมมองและทัศนคติของผู้หญิงเก่งคนนี้นะครับ ดอกเตอร์สรณรัตน์ กาญจนวนิช หรือ ดอกเตอร์อ้อยครับ ในช่วง Community for Life ในวันนี้นะครับ
ฉันนั้นหลบแสง
ค่ะคือเราหันมาส่งเสริมจักรยานเนี่ยนะคะ เพราะว่าเรามองว่าจักรยานเนี่ยเป็นคำตอบให้กับปัญหาที่ซับซ้อนมากมายหลายด้านของเมืองนะคะ แล้วมันเป็นทางเลือกที่สำคัญอันนึง เป็นทางเลือกที่คนสามารถพึ่งพาตนเองได้ เป็นพาหนะที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนใครๆเลยนะคะ มันจะช่วยแก้ปัญหามลพิษ ปัญหารถติด ปัญหาเศรษฐกิจ ประหยัดน้ำมันมหาศาลนะคะ แล้วก็ปัญหาสุขภาพแน่นอนนะคะในเมือง ปัญหาโลกร้อน ปัญหาอุณหภูมิเมืองนะคะ เยอะแยะมากมายหลายอย่างนะคะ ทีนี้ จะทำยังไงนะคะ ที่จะแปรสภาพกรุงเทพที่เป็นเมืองรถยนต์บุกเนี่ยให้เป็นเมืองที่เป็นเมืองเมืองที่มนุษย์ชีวิตของมนุษย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะ เป็นเมืองที่เอื้อต่อการปั่น เป็นเมืองที่เอื้อต่อการเดินขึ้นมาได้เนี่ยขณะนี้ทุกคนก็คิดว่าโดยทั่วไปในสังคมเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อันนั้นน่ะเมืองนอกอาจจะเป็นได้เมืองไทยเป็นไม่ได้นะคะเราจึงมองว่าก่อนอื่นเลยเราต้องทำให้คนเริ่มคิดว่าสังคมเริ่มคิดว่ามันเป็นไปได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มคิดแล้วเราก็ต้องเริ่มทำให้มันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ย ยุทธศาสตร์ที่ที่ทางมูลนิธิ เลือกนะคะก็คือจะเป็นยุทธศาสตร์สองอย่างควบคู่กันไป คือด้านหนึ่งคือสิ่งแรกก็คือการเปิดทางเนี่ยนะคะเราก็เริ่มต้นง่ายๆนะคะตามพละกำลังศักยภาพของประชาชนเนี่ยนะคะก็คือกำลังจัดทำแผนที่จักรยานเส้นทางจักรยานคนที่ปั่นจักรยานกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะมาช่วยกันแชร์แบ่งปันข้อมูลนะคะใครรู้จักเส้นทางอะไรดีๆที่มันคล่องตัวที่มันหลบหลีกความจอแจของรถยนต์เนี่ยนะคะก็เอามาแชร์กันนะคะแบ่งหน้าที่กันเป็นโซนๆแล้วก็เอามารวมกันต่อจิ๊กซอว์กันแล้วก็หาเส้นทางให้ มันสำรวจเพิ่มเติมนะคะทำให้มันเป็นโครงข่ายเส้นทางจักรยานฉบับประชาชนนะคะฉบับแรกนะคะและต่อไปเราก็สามารถที่จะปรับปรุงมันขึ้นไปได้เรื่อยๆยุทธศาสตร์ที่สองนะคะคือการเปิดใจเนี่ยก็คือเรากำลังเราต้องทำการสื่อสารนะคะด้วยแนวทางหลายๆอย่างรูปแบบหลายๆอย่างเนี่ยนะคะให้คนเนี่ย เริ่มคิดถึงความเป็นไปได้นะคะที่เราจะ เป็นเมืองจักรยานนะคะสื่อสารให้คนสามารถแบ่งปันถนนอยู่ร่วมกันได้ให้คนเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้นะคะดูเผินๆเนี่ยเราอาจจะดูเหมือนว่าเป็นแค่ประชาชนกันตัวเล็กๆไม่มีพลังอะไรนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลต่อการสร้างกำหนดนโยบายอะไรขึ้นมาได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยประชาชนตัวเล็กๆเปรียบเสมือนเป็นเซลล์ไวรัสนะคะเราสามารถเผยแพร่เชื้อไวรัสเนี่ยออกไปได้นะคะคือการสื่อสารเปลี่ยนแปลงทัศนคตินะคะชักชวนคนโน้นคนนี้เนี่ยเข้ามาเริ่มคิดถึงจักรยานเริ่มคิดถึงเริ่มชักชวนให้มาเริ่มสนุกนะคะได้มาลองชิมประสบการณ์นะคะลิ้มรสชีวิตจริงๆอ่ะประโยชน์จริงๆที่เราได้จากจักรยานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานปั่นเมืองที่เรากำลังจะทำที่เรากำลังจะจัดขึ้นมาในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะคะจึงหมายความว่าเรามุ่งที่จะปั่นป่วนความคิดให้คนเริ่มคิดถึงเรื่องจักรยานเพื่อที่เราจะได้ออกมาปั่นเพื่อจะเปลี่ยนเมืองกันอันนี้จึงเป็นที่มาของงานปั่นเมืองซึ่งมันหมายถึงปั่นป่วนความคิดให้คิดถึงจักรยานให้คิดถึงเมืองจักรยานเพื่อที่จะชักชวนกันมาปั่นเปลี่ยนเมืองด้วยการออกไปขี่จักรยานหรือส่งเสริมจักรยานคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนขี่จักรยานคุณก็ปั่นเปลี่ยนเมืองได้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะที่สวนลุมพินีนะคะตอนเวลาประมาณ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะมาร่วมงานเทศกาลปั่นเมืองกันนะคะมาช่วยกันเผยแพร่ความคิดนะคะเป็นพลังปั่นเปลี่ยนเมืองให้น่าอยู่ค่ะ
โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง
วันนี้เราก็ปั่นจักรยานเที่ยวกัน แบบไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่แถวแถวซอยสวนผัก แล้วก็ปั่นกันแถวแถวถนนราชพฤกษ์แถวนี้เองค่ะ แถวจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวได้ไป รู้จักกับผู้ชายเท่ๆคนหนึ่งนะคะ ที่ไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของการทำทุกสิ่งสนองความต้องการของตัวเอง และเป็นสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ และที่สำคัญทำได้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นบรรณาธิการหนังสือนิตยสาร Sport Street ซึ่งเป็นนิตยสารสำหรับคนรักจักรยานอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยม ได้ไปเดินชม ได้ไปช็อปชิมเต็มที่เต็มอิ่มเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าในหนึ่งวันของไอก็ คุ้มค่าค่ะกับวันหยุด
จะทำยังไง และพวกเรา จะทำ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องราวของจักรยาน หรือว่ามีเส้นทางจักรยานอยากจะแนะนำพูดคุยกับเรานะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้ค่ะทาง Facebook ของพวกเรา Bike Finder at Friend นะคะ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า ไอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เมืองรถมันติดจัง ควันพิษมากมาย ไปไหนไม่ง่ายน่าเหนื่อยใจ จะทำยังไง และพวกเราจะทำยังไง อยากชวนเธอไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง มามา มาปั่นเมือง มามา มาปั่นเมือง